สวัสดีครับตอนนี้คุณก็กำลังรับชมช่อง James Toom-on นะครับ และวันนี้ครับผมจะพามา Unboxing แกะกล่อง iPad Air 4 นะครับผมก็เป็น iPad ที่เพิ่งเปิดตัวมาได้ไม่นานครับ เมื่อปี 2020 วันนี้นะครับเป็นวันเปิดเทอมวันแรกครับ แต่ก็ยังเหมือนเดิมอยู่ ยังเรียนออนไลน์อยู่ครับ เพราะว่าสถานการณ์โควิด -19 นั้น ยังไม่คลี่คลายเลยครับผม เลยทำให้เราต้องเรียนออนไลน์อยู่บ้านครับผม ก็เข้าเรื่องเลยกันครับ เกริ่นนำก่อนครับว่าจริงๆแล้วผมไม่ได้เล็งตัวนี้ไว้เว้ย ผมเนี่ยเล็งอีกตัวหนึ่งคือ iPad Gen 8 iPad Gen 8 นะครับ เป็น iPad ที่เปิดตัวมาปีเดียวกับ iPad Air 4 เป็นรุ่นที่ราคาเริ่มต้น แค่ราคาเริ่มต้นก็จนได้ นั่นแหละครับ <laughs> ครับผม แต่ถ้าเกิดเราใช้สิทธิ์นักเรียนนักศึกษานะครับของ U-Store ครับ ทางมหาวิทยาลัยต่างๆครับ จะได้ส่วนลดจากราคาเต็มไปอีกครับ แต่ก็ไม่ได้ใช้สิทธิ์ครับ เพราะว่ามันต้องรอนานมาก รอไม่มีกำหนดอะเพลงมา ไม่มา นั่นแหละครับผมก็เราต้องรอนาน เลยทำให้แบบยอมจ่ายจำนวนเงินจำนวนเต็มเพื่อที่จะได้แบบ ไม่ต้องรอนาน นั่นเองซื้อเวลา ใช่เป็นการซื้อเวลาครับผม ก็เราได้ iPad Air 4 มานะครับ ก็เพราะว่าเอามาเรียนครับ ปีสุดท้ายแล้วใกล้จบแล้วตั้งใจเรียนสักหน่อยก่อนที่จะจบมาเตะฝุ่น <laughs> นั่นแหละครับผมก็เราจะตั้งใจเรียนนะครับเป็นปีสุดท้ายของการเรียนมหาวิทยาลัยครับรั้วมหาลัยโอ้เศร้าดราม่าครับมาม่ารออยู่ <laughs> ครับผมก็พูดไปเรื่อยครับ ก็เป็นการที่แบบมาทดสอบด้วยว่าiPad เนี่ยมันตัดต่อวิดีโอดีไหมเป็นยังไงนั่นแหละแต่แบบนี่คือแบบพูดแบบไม่มีสคริปต์เลยเนี่ยแบบพูดไปเรื่อยอ่ะเอาตัวเองออกมานะครับผมครับผมก็ iPad Air 4 นะครับเป็น iPad ที่แบบมีข่าวลือเว้ยว่าแบบทั้งแบบจอไม่ค่อยดีบ้าง แบบจอแสงรั่วอย่างงี้ จอแสงดับ แล้วก็เครื่องงอง่ายเพราะว่ามันบาง แล้วก็แบบมีปัญหาจุกจิกนู่นนี่นั่นอะไรต่างๆบลาๆแต่ก็ภาวนานะ เพลงมา ครับผมก็เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์นะครับ <laughs> iPad เนี่ย ของ Apple เนี่ยนะ มันขาดตลาดเว้ย ทั้ง iPad Gen 8 และ iPad Air 4 คือแบบ โอ้ no โอ้ no งงมาก ขาดตลาดได้ไง demand มันก็เท่าเดิมอะเนาะแต่ supply นี่สิ มันเพิ่มขึ้นเว้ย supply อย่างแบบพวกเราเนี่ย ผมเนี่ย พวกคุณที่ดูอยู่เนี่ย ก็คือไอ้ supply นะ ที่แบบเป็นผู้ต้องการซื้อไง ความต้องการซื้อมันเพิ่มมากขึ้น แต่ของผลิตไม่ทัน มันก็ทำให้แบบของขาดตลาดเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว เรามาดูกันว่าข้างในนั้นจะมีอะไรบ้างไปแกะกล่องกันเลย นี่นะครับผม iPad Air 4 นะครับ ขนาดความจุนะครับ 64 GB ครับ เป็นสี Silver นะครับ หรือว่าสีเงินนั่นเองไปเรามาดูกันว่าข้างในนั้นจะมีอะไรอยู่บ้างนี่เอง แกะมาครับ โอ้ยกล่องแบบโคตรหรูอะมาดูกล่องอะโอ้ยตา Apple นะ iPad Air สวยงาม จริงๆโอ้ยมันได้กลิ่นด้วยอะไม่น่าเชื่อ มันมีกลิ่นแบบกลิ่นพลาสติกอะแกะลำบากวะกูแกะมือเดียวแป๊บนึงครับผม ใช้เวลาพยายามโอ้ยแกะมาแล้วครับผม แกะมาแล้ว เดี๋ยวแพ้ก็จะตามมา แป๊กอีกแล้วแป๊กอีกแล้วไม่ขำนี่นะครับ ก็พอแกะมาปุ๊บทันทันทันไม่รู้ตรงคีย์หรือเปล่านี่นะครับโหสุดยอด เห็นเปล่าเห็นเปล่าเนี่ยเห็นเคสโทรศัพท์ว่าสีแดงเนี่ยจะบ้าเหรอตัวเครื่องนี่ครับ นี่นะครับเรามาดูกันเลยครับเฮ้ยติดเองบ้าเอื้อเที่ยงคืน1 นาทีกูไม่หลับไม่นอนไอ้ตายเถอะเรามาดูใหม่มาดูกันมาดูกันมาดูมาดูมาดูมุนดูมุนดูเฮ้อให้ตายเถอะเที่ยงคืน1 นาทีโอ้เฮ้ยทัชจอได้ด้วยอ่ะเจ๋งมันดูเครื่องกันมันดูเครื่องกันเฮ้ยนี่มันสี silver เนี่ยโอ้นี่ก็สีเทาเลยอ่ะจริงๆแล้วคือไอ้ที่มันดูสีเทานะก็เพราะว่าผ้าปูเตียงเป็นสีเทามันเลยทำให้กลมกลืนกันนี่เองอะแต่จริงๆแล้วก็คือแบบมองเนี่ยเป็นสีเงินนะเว้ยเฮ้ยเจ๋งอะข้างหลังคล้ายกระจกเลยเห็นลูกตาด้วยเจ๋งไม่มีแฟลชนะครับผมก็เป็นแบบรุ่น Wi-Fi ครับ64 GB ราคาเริ่มต้น 19,900 บาทนะครับ iPad ว้าวเครื่องแบบบางบางมากๆไม่มีเคสแถมมาให้นะครับผมมา iPad เราวางไว้ก่อนต่อมานะครับเราก็จะมาดูข้างในกล่องนะครับผมว่ามีอะไรเพิ่มเติมไหมมีอะไรแถมมาเปล่า เอ้ย อันนี้อะไรเนี่ย จริงๆก็รู้แหละ แต่แกล้งทำเป็นไม่รู้แค่นั้นเองอ่ะ นั่นคือคู่มือที่แบบไม่ค่อยได้อ่านนะ ถึงจะแบบนานๆจะเปิดมาอ่านทีก็เถอะ เฮ้ย แต่แบบคู่มือมันเจ๋งมากเลยนะเว้ย มันทำให้แบบเราเรียนรู้อะไรหลายๆอย่างอะเนี่ยเห็นว่ามันมีเคล็ดลับบอกด้วย เออเอามาดูเคล็ดลับอะไร อ่านดิ ดูแอปพลิเคชันไม่ใช่ ดูแอปเคล็ดลับหรือไปที่ apple.com/ipad Air เพื่อใช้งาน iPad Air ให้เกิดประโยชน์สูงสุด เห็นปะมันเกิดประโยชน์สูงสุดนะเพื่อนๆทำอะไรได้บ้างอะ <laughs> เกิดประโยชน์อะไรอะ <laughs> แถบสลับแอป เห็นไหม เออ ว่าไป iPad Air iPad Air ว่าไป ต่อมาเราดูอะไรดี เห็นไหมเนี่ย iPad Air มีกี่ภาษา มีหลายภาษา มีภาษาไทยไปแล้ว เนี่ย ภาษาอังกฤษ โอ้ย เยอะ เยอะแยะ ปาจิงโกะ เอามาดู มีอะไรอีกบ้าง อ่ะ อุ้ย บ้านะ คู่มือ มีสติกเกอร์เลยเห็นปะ เนี่ย โอ้โห สติกเกอร์ สุดยอด นี่นะครับผมก็ภายในกล่องนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ฝาบน iPad ตัวเครื่อง iPad เต้าชาร์จ หรืออะแดปเตอร์ ปลั๊ก หรือสาย Lightning เป็นพอร์ต Type C นะครับ ก็มีคู่มือ ตอนนี้นะครับ เวลา 01:16 น. iPad มีปัญหาครับ สแกนลายนิ้วมือไม่ได้ นี่นะครับ กดลงไปครับ มันไม่ติด มันไม่สแกนให้ นี่เช็ดเลยนะครับ เช็ดเลย เช็ดเลยดูกันอีกที ช้าๆ ไม่ติด Touch ID มีปัญหานะครับ สแกนไม่ได้ นี่เช็ดอีกรอบอ่ะ เช็ดอีกรอบ ดู นี่นะ ไม่ติด เดี๋ยวเราต้องส่งไปเคลมนะครับ เซ็งเลย
อะไรเงี้ย อืม แกะให้แป๊บนึง
ครับผมหลังจากที่เราเอา iPad ไปเคลมมาแล้วนะครับ ก็รอ 2 วันครับ ก็ได้ iPad เครื่องใหม่เลยครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าข้างในนั้น เหมือนเดิมไหม แต่ที่แน่ๆเลย สีเดิมครับ <laughs> ครับผมเราก็มาแกะกล่องกันนะครับ ครั้งนี้นะครับจะเป็นการแกะกล่องครั้งที่2ครับผมมาดูกันเลย อ๋อ ก็ เราเอาไปใส่เคสมาแล้วนะครับ เป็นเคสของ School iCase ครับ King of Case Innovation ครับผม แนะนำเลยครับ เคสอันนี้ดีมากจริงๆ ผมไม่ได้แบบจ่ายเรานะ เราซื้อมาเอง <laughs> ก็นี่นะครับผมเปิดมาครับ ว้าว ก็จะเห็นหน้าจอ แล้วก็มีการแจ้งเตือน YouTube ครับผมก็วันนี้นะครับที่ถ่ายเป็นวันพุธที่ 23 ครับ ก็นี่มีแบบทัชมีแบบสกรีนมาด้วยนะ โอ้โห ผิวสัมผัสแบบ คล้ายๆผ้ากำมะหยี่นิ่มๆ สวย ครับผมไอตัวแรกนะครับที่เราได้มามันมีปัญหาเรื่อง Touch ID ใช่ไหมครับ เราลองมาเช็คกันเลยว่าครั้งนี้ ที่เราไปเคลมเครื่องใหม่นั้น จะมีปัญหาเหมือนเครื่องเก่าหรือเปล่า มาดูกัน เฮ้ย มันไม่มีปัญหาเลยครับผม โหโคตรดีอ่ะ คือแบบ ไปเคลมแค่ 2 วันน่ะ เพราะว่าเครื่องแรกเราได้วันที่ 21 ใช่ไหม เราใช้เวลาเคลม 2 วัน วันนี้วันที่ 23 นะครับผม เรามาดูเรื่องแบบ ผิวสัมผัส ก็โอเค ลื่น มาดูกล้องกันบ้างครับผม กล้องใช่ไหม โอ้ย กล้องหน้าใช่ไหมอันนี้กล้องหลังนะครับผม โทษที นี่นะครับผม นี่คือกล้องหน้า iPad Air 4 ครับ แบบโอ้โห ก็ชัดเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โห สวยสวยสวย แบบกล้องแบบโคตรใหญ่อะ มาดูกล้องหลังกันบ้างครับ แป๊บแป๊บแป๊บจับไม่ถนัด กล้องใหญ่จัด นี่นะครับผม นี่คือกล้องหลัง iPad Air 4 ครับ โอ้โห นี่คือแบบ กล้องหลังคือชัด ชัดมาก อันนี้คือเนี่ยเห็นว่าอันนี้คือถ่ายผ่าน iPad นะเนี่ย แล้วคือเนี่ยดู คือ iPhone 8 คือแบบแม่งโคตรเบลอ ดูดิ โห สวยสวยสวย โอเค เราหมดเรื่องกล้องไปก่อน ครับผมก็ข้างในก็แบบมันลื่นอ่ะ สเปคดีอ่ะ ครับ การ Unboxing แกะกล่อง iPad Air 4 ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ก็ช่วงนี้จะลงคลิปเรื่อยๆครับ ที่ผ่านมานั้นไปตามหา passion มาครับ ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ด้วยครับผม ขอบคุณมากครับ